างแห่งประเทศไทยนะครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับ
อ่า สรุปตอนนี้
พลายพานทองครับเชิญครับ
นะคะ พายพานทองนะคะ ได้อันดับที่ ห้านะคะ ได้อันดับที่ห้า
เรียนเชิญนายสัตวแพทย์ปรีชาพวงคำครับอดีตผู้อำนวยการ
รองชนะเลิศอันดับที่สี่นะคะจะเป็นพายป่องนะคะแม่แม่
สถาบันคชบาลแห่งชาตินะครับให้เกียรติมอบ ถ้วยรางวัลครับ
แม่แม่อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย รอมากรอมาก นะคะ อันนี้พี่ตูนะคะพี่ตู พี่ตูได้รองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ รองชนะเลิศอันดับที่สอง พายพาตูลูนะคะ
เชิญคุณหมอบนเวทีครับ
ตูลูเก่งมาก พี่ตูเก่งมากนะคะ ไม่ได้ไลฟ์แล้ว ไลฟ์ไม่ได้จ้า เครื่องน็อก เออ กลับบ้านไปหาดาวเรือง
ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับ พลายพาตูลูครับ
อ่า ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วย
ขอบคุณท่านนายแพทย์ นายสัตวแพทย์ปรีชาพวงคำนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเรียนเชิญท่านสมโรจน์ครูกิติเกษมครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลครับ
ที่ว่าตำราของพี่ธง อันนี้ใบคะแนน
ดูได้
อยากดู
อ่า
ว่าได้อะไรคะแนนกี่คะแนนอะไรตรงไหนกี่คะแนน
เดี๋ยวขออาจารย์ให้
เออนั่นแหละ เดี๋ยวเองจะอันนี้เลย power bank เองจะเอาไปนี่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเอาไปให้
ครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือพลายจันน้อยครับ เสียง ขอเสียงด้วย <laughs> เดินได้นะครับ ท่านท่านท่านทางนี้ครับอ่ากล้องทางนี้ครับลุงลุงวันลุงวันออกก่อนนะครับอ่ากล้องทางนี้นะครับ
หรือ ภูดอยนะคะภูดอย
ขอบคุณท่านสมโรจน์ครูกิติเกษมนะครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องช้างนะครับที่กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลนะครับและถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับ นั่นก็คือรางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่พลายเอกสิทธิ์ครับ
เย้ยินดีนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วย พี่เอกสิทธิ์
ช้างมาข้างหน้าครับช้างมาข้างหน้า
เอกสิทธิ์นะคะ เอกสิทธิ์
เชิญครับ
พี่เสียบนะคะ ก็เป็นคนขึ้นรับนะคะทุกท่าน
พลายเอกสิทธิ์ครับรางวัลชนะเลิศถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับ ครับขอบันทึกภาพด้วยนะครับ
เก่งมากนะคะ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ทราบผลช้างพังที่ ผ่านการคัดเลือกและได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สี่ สาม สอง และ หนึ่ง และรางวัลชนะเลิศที่จะได้ครองถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ขออนุญาตยืนใกล้ๆกันครับช้างยืนใกล้ๆกันนะครับที่ได้รับรางวัลทั้งห้าเชือกนะครับ เรียงตามลำดับเลยลำดับที่สอง รองชนะเลิศลำดับที่สามและรองชนะเลิศลำดับที่สี่ครับ
สาม สี่
อันนี้
นะครับ อันดับห้านะครับคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่รองชนะเลิศอันดับสาม
อ๋อของบ้าน อ๋อ เจ๊ลำกับเจ๊ลำไม่เข้า
สองแล้วก็
อันนี้นะคะประกาศของ
รางวัลชนะเลิศนะครับ
ช้างพังนะคะแม่แม่ ช้างพัง
ครับผม อ๋ออีกอีกเชือกหนึ่ง พังลำพูนครับขอโทษด้วยครับตกหล่นไป
โอ้
นะครับ พังลำพูนนะครับเป็นห้าเชือกนะครับ
เจ๊ลำบอกแล้ว เจ๊ลำมา
มีพังลำพูนพังคำพอง พังนิโคนนะครับแล้วพังบุญอุ้ม
อุ้มบุญ
แล้วก็พังคำแสนนะครับห้าเชือกนี้นะครับ
เอ
เข้ามา เรียงอยู่ตรงหน้าคณะกรรมการกันนะครับ ตั้งแถวอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ
เอ เขาเบิดเลยสร้างโครงการ สร้างโครงการเขาเบิดเลย สุดยอดเลย พ่อใหญ่เติงยิ้มออกแล้ว เย่เย่เย่ฉลองบ่ฉลองบ่ ฉลองบ่ ฉลองบ่พ่อใหญ่อูด
เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวดิ
<laughs> เอาถ้วยไปใส่ก๋วยเตี๋ยว สร้างการ์ตูนข่อย สร้างการ์ตูนเขาน้ำสร้างการ์ตูน
คุณไม่สาอะไรเราสวย
เออเยอะเยอะเยอะ นี่เจลำนะคะ เจลำเข้าได้ สร้างการ์ตูนเขารอบน้ำเขาอยู่ตีสร้างการ์ตูนหนึ่ง ฮะ
ลุงแก้วจะประกาศไหมครับ
เขาแถวดีๆอุ้มบน
โอเคนะครับขออนุญาต
หันหน้ามาพี่
ประกาศแทนประธานคณะกรรมการตัดสินนะครับลุงแก้วบุตรชาตินะครับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับสี่นะครับ
บ่เอา
พังนิโคครับ
โอ้
ครับตบมือให้หน่อยครับนี่เป็น
ได้ก้อนเขา
ครับ
อุ้ยได้ก้อนเขาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
เอา
รองชนะเลิศอันดับสาม พังลำพูนครับ
เย้
รองชนะเลิศอันดับสอง พังคำแสนครับ
อุ้ยอย่ามาเถอะอุ้มอุ้มบน
นะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ลุ้นกันนะครับหนึ่งกับรางวัลชนะเลิศครับ
เออ
รองชนะอันดับหนึ่ง พังอุ้มบุญนะครับ
โอ้เจ๊ถังได้
ครับ ตบมือให้เกียรติกับ
มันอ้วนไง
รับถ้วยชนะรางวัลชนะเลิศได้รับถ้วยพระ
เจ๊ถังได้
ถ้วยประธานก็คือพังคำพองครับ
เจ๊ถังถังได้
อ่า นะครับเชิญครับ
เจ๊คำพองจังถัง
ครับสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะครับเรียนเชิญนางพัฒพิชาพวงสดหัวหน้าสำนักงานคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
ว่าเป็นยังเขาถือว่าเขาได้ถ้วยกลับบ้าน
ให้เกียรติเชิญถ้วย
เจรำ
มอบรางวัลให้กับ
แม่บี้นะคะได้หมดนะคะแล้วก็อันนี้มาหลังเขาได้
พังนิโคครับพังนิโคเชิญครับเชิญครับ
เย้ เขามาตรงสายตรงมาเลย เป็นจังใดนั่น รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง <laughs> สุดยอด รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่พังอุ้มบุญ
ตอนนี้คนที่ตื่นเต้นไม่ใช่ช้างที่ได้รางวัลนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับที่มีอาการตื่นเต้นนะครับ
นู่นนะคะทุกท่าน
ครับยินดีกับพังนิโคนะครับหมายเลขสี่สิบครับ
เย้
ต่อไปครับรองชนะเลิศอันดับที่สามครับ
เจ๊รำพูน
พังลำพูน
เย
หมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ
้
ครับขอเรียนเชิญ คุณพ่อแก้วบุตรชาติครับ ควานช้างหลวงอดีตหัวหน้าโรงช้างต้นในรัชกาลที่เก้านะครับให้เกียรติเชิญถ้วยและมอบให้กับ
ดูรถถังเนาะเขาก็ได้ตัว
พังนิโคครับเออขออภัยครับพังลำพูนนะครับ
ดูดูหลังดูหลัง เบิงเบิง ปาดมาเล่นเล่นไหม เจ้ามาเล่นเล่นว่าแมนบ่ มามืด เออ ว่าแบบใดดิรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งพอนะ มาแบบใด คือหมานแท้ โอ้ เบิ่งสร้างการ์ตูนดึง ได้ถ้วยกลับบ้าน
เดี๋ยวคุณพ่อหันทาง หันทางซ้ายมือนะครับ
ทางนู้นนะคะกำลังรับ
ช่างภาพอยู่ทางซ้ายมือครับคุณพ่อเดี๋ยวบันทึกภาพก่อนนะครับ คุณพ่อหันหันกำลังหันก่อนครับกำลังหันอ่าโอเคครับ
เจรำรับถ้วยนะคะรับถ้วย
อ่าโอเคครับมอบถ้วยเลยครับให้กับพังลำพูนนะครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับ
กับ เย้ เย้
<laughs>
สุดยอดสุดยอดยังหน่อยๆก็ได้ถ้วยกลับบ้านแล้ววะ
ครับยินดีกับทางลำพูนด้วยนะครับ ต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สองนะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์อนงรักษ์ลีประโคนครับ รองคณบดีฝ่ายบริหารคณะเทคโนโลยีการจัดการครับให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ และช้างที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองครับพังคำแสนครับ
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เชิญหน้าเวทีเลยนะครับ
พังคำแสน
อ๋อตอนนี้มีควานไปรับรางวัลนะครับบนเวทีเลยก็ได้ครับขึ้นไปบนเวทีเลยครับ
อะไรนะ ชนะเคยเป็น เคยได้
ยินดีด้วยครับ
ช้างงามอยู่พัทยานะคะเชือกนี้ สองปีซ้อนนะคะ จากพัทยานะคะสู่สุรินทร์
ต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรชุติกรปรุงเกียรติครับผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตสุรินทร์
เอายินดีนะยินดีนะ เอา ดีใจนะดีใจนะ
ปฏิบัติราชการแทนรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ
สาวอุ้มสาวอุ้ม
และผู้ครองรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ พังอุ้มบุญครับ
เย้
น้องน้อยนะครับน้องน้อย
มามืด
พังอุ้มบุญ
มามืด มันอ้วนเนาะ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เลยยายข่ายเจ้าคือบ่ไปหา เย
นี่่
น่ารักมาก
ครับยินดีด้วยครับ ขอบันทึกภาพก่อนครับท่าน
ป้าสั่งในโครงการได้ซีซีถ้วย สั่งในโครงการได้ซีถ้วยบัดนี้ เมาเบิดตัวนี้
โอเคครับ
เอกสิทธิ์ก็ช้างในโครงการเรานะคะแม่แม่ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็เป็นเจ๊ถังถังนะคะ
ครับและเชิญตัวแทนนะครับของ
ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประกวดช้างงาม
รางวัลชนะเลิศที่ครองถ้วยประธานนะครับ
ที่เทคโนสุรินทร์นะคะแม่แม่เจ๊ถังถัง
นั่นก็คือพัง
คำพอง
คำพองครับ
เย
ครับผู้แทน้ขึ้นไปบนเวทีนะครับแล้วก็ถวายความเคารพ แล้วก็เข้ารับถ้วยประธาน ช้างไปหน้าเวทีเลยครับคำพองไปหน้าเวทีเลย ปรบมือเป็นเกียรติให้กับพังคำพองครับ รางวัลถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับสำหรับชนะเลิศการประกวดช้างงามประเภทช้างพังนะครับ
หาตันเนาะ หาตันเนาะ ห้าตัน เออคำพองห้าตัน สุดยอด
อ่าเป็นธรรมเนียมครับชูงวงขึ้นยกสูงๆครับ
บนสูงคำพอง
ยกงวงครับยกงวง
เอา
เบิดแห้งแล้ว
เอา
มาแต่เศร้า
นี่นะคะ
อ่ะ เชิญครับรางวัลชนะเลิศนะครับได้บันทึกภาพร่วมกันที่
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ๆทุกท่านนะคะ
ขยับอีกครับขยับไปใกล้กันครับทางซ้ายมือครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Elephant
ขยับมาอยู่กับเพื่อนที่ได้รับรางวัลด้วยกันนะครับเชิญครับ
Kingdom Surin ของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ เก็บภาพวิดีโอ การรับรางวัลประกวด นะคะ ช้างงามมาฝาก
อ่าหนึ่งเชือกไม่ยอมไปสี่เชือกขยับมาได้ไหมครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs>